เมนูผัดคะน้าปลากระป๋อง ผัดยังไงให้ก้านคะน้ากรอบๆ มาดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดคะน้าปลากระป๋องกันนะคะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมเราใช้กระเทียมสับสับหยาบเราใช้อยู่เจ็ดกีบนะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็คะน้านะคะ เราใช้อยู่ สองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ แล้วก็ปอกเอาเปลือก ข้างๆลำต้นเขาออกนะคะ จะได้ไม่เหนียวนะ เราแยกตรงก้านลวกก่อนนะคะ เราต้องนำไปลวกผักเราจะได้สีสวยนะคะ ส่วนใบเราก็ไว้ลวกทีหลัง และเราก็ต้องเตรียม น้ำแข็งไว้ น้ำเย็นจัดหรือน้ำในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำแข็งนะคะ เราก็ แช่ เอาน้ำใส่ไว้ ไว้เตรียมแช่ผักเวลาเราลวก ถ้าเราลวก จากเอาขึ้นจากน้ำน้ำร้อนใหม่ๆปุ๊บเนี่ย ให้เรารีบลงแช่น้ำเย็นจัดทันทีนะคะ อย่าทิ้งไว้ ถ้าเราแช่น้ำเย็นจัดทันที ผักเราจะได้กรอบนะคะ คะน้าเราจะได้กรอบ เราลงมือทำกันเลยนะคะ ไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดจัดแล้ว เราใส่เกลือไป ใส่เกลือไปประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ ใส่ ใส่ลำต้นตัวก้านคะน้าก่อนนะคะ อ่า ลงลวกสักพัก ลวก ลวกตรง ลำต้นตรงก้านเขาก่อนสักประมาณ สี่สิบ วินาทีนะไม่ถึงนาทีแล้วเราก็ ใช้ใบลงเลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เราลวกไม่นาน ลวกสัก สามนาทีค่ะ ประมาณนี้ เลย อืม ดูผักเราก็จะ มีความเขียวสดนะคะ ผักจะน่าทานค่ะ อร่อยค่ะ ไปเทน้ำออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยนะคะ ก็จะเตรียมปลากระป๋อง หนึ่งกระป๋องก็พอค่ะวันนี้ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ วันนี้ใส่นิดเดียว ใส่ กระเทียมเลยนะคะ เจียวใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กระเทียมเราจะได้มีความหอมมากขึ้นนะ ค่อยๆเจียว จากนั้นเราก็ใส่ ผักนะคะ ที่ใช้ไฟปกติไฟกลางก็ได้นะคะ เพราะผักทุกอย่างสุกแล้ว ปลากระป๋อง ซอสหอยสองช้อน ไฟแล้วนิดนึง สองช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแกงเรานี่แหละค่ะ ชิมก่อน อืม แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ถ้า ซอสหอย ไม่ใช่ยี่ห้อนี้เราก็ลดปริมาณลงนะคะ บางยี่ห้อจะเค็มนะคะ ลดลง ลดซอสหอยลงนิดนึง ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดคะน้าปลากระป๋องค่ะ